สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับขุนพลไลฟ์สไตล์ วันนี้ผมอยู่ที่โครงการทรัพย์มณีแม่น้ำคูซอยสองสำหรับหลังนี้จะเป็นบ้านเดี่ยว พื้นที่เริ่มต้น สี่สิบห้า ตารางวา หน้าบ้านของเขาสามารถจอดรถได้ถึง สอง คัน แล้วยังต่อเติมโรงจอดรถให้เรียบร้อยสำหรับบ้านหลังนี้โครงการนี้เขาจะมีพื้นที่หน้าบ้านให้สำหรับใครที่ชอบจัดสวนหน้าบ้าน โครงการนี้เขามีพื้นที่จัดสวนไว้ให้แบบนี้เลยมีมุมนั่งเล่นเก๋ๆไว้ให้คุณจิบกาแฟรับบรรยากาศภายนอกสบายๆ เดี๋ยวเราเข้ามาดูภายในตัวบ้านกันครับ ต้องบอกเลยห้องโถงกว้างมากๆ และยังมีมุมสำหรับวางโซฟาขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับผม ด้านบนเขาจะออกแบบเป็นฝ้าหลุมพร้อมโคมไฟ perfect สุดๆ
ยังไม่พอพื้นที่ของเขายังเหลือพื้นที่ตกแต่งให้คุณอีกเยอะ
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจคุณมีรายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท คุณก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้ครับผม ถ้าหากคุณมีรายได้แค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท บ้านของเราสามารถกู้ร่วมได้สูงสุด สาม คน แบบนี้โอเคไหมครับ แต่ถ้ายังไม่โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูห้องนอนกันต่อครับ และตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในห้องนอนห้องที่หนึ่งบ้านของเราจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำห้องนอนของเขาก็ไม่ธรรมดา สามารถวางเตียง หก ฟุต พร้อมตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้สบายๆครับผม
เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องถัดไปครับ
สำหรับห้องนอนห้องนี้ทำเป็นห้องทำงาน ห้องดูหนัง ห้องพระตามไลฟ์สไตล์ของผู้อยู่ได้เลยครับ ถ้าใครอยากได้เป็นห้องแต่งตัวแบบนี้ก็สามารถทำได้เลยครับผมไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องนอนห้องที่สาม ซึ่งเป็นห้อง master bedroom ของเรากันครับสำหรับห้องนี้จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่ ซึ่งมีห้องน้ำในตัวห้อง
สามารถจัดเป็นห้องนอนสำหรับครอบครัวใหญ่
หรือจะจัดเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุได้เลย เพราะมีห้องน้ำในตัว ผู้สูงอายุจะได้ไม่ต้องลำบากไปเข้าห้องน้ำด้านนอก เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำห้องที่สองกันครับสำหรับห้องน้ำห้องนี้เราจะจัดเป็นห้องน้ำรับแขก ซึ่งจะอยู่ในโซนหลังบ้าน เราติดตั้งสุขภัณฑ์ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานครับผม เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูในส่วนของหลังบ้านครับสำหรับตรงนี้ทางโครงการเขาต่อเติมให้เรียบร้อย พร้อมยังมีเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจาน พร้อมถังสำรองน้ำขนาดใหญ่ พร้อมปั๊มน้ำให้ฟรีๆไปเลยครับผม
และสำหรับบ้านเดี่ยว เรามีพื้นที่รอบบ้าน และสามารถเดินรอบบ้านแบบนี้ได้ทุกหลังครับผมสำหรับใครที่สนใจเรามีทั้งบ้านเดี่ยวและบ้านทาวน์โฮมให้เลือกชม
และสำหรับใครที่สนใจเข้ามาหาผมได้เลยขุนพลไลฟ์สไตล์ยินดีให้คำปรึกษาและดำเนินการด้านเอกสารให้ฟรีทุกขั้นตอน
สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน
คลิปหน้าจะพาไปชมโครงการไหนเจอกันครับ